สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกกระเจียวเด้อ เบิ่งแหน่ดอกกระเจียวกำลังงามเด้อเดี๋ยวนี้นะ บานหลายกระถางแล้วเด้อ ที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะ เบิ่งเอาเด้อนี่งามงาม ปลูกไว้ข้างบ้านนี่เริ่มออก เริ่มบานแล้วจ้า เริ่มบานแล้วจ้า เบิ่งนี่งามงาม ออกทุกกระถางเลย เบิ่งเอาเด้อ งามมีแต่ดอกงามๆเบิ่งนี่ มีแต่ดอกสวยๆงามๆ เบิ่งเนี่ย มีแต่สวยสวยงามงามดอกกระเจียว หรือบอกหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็ว่าดอกบัวสวรรค์ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งนี่ อยู่ใกล้ๆ ดอกบัวสวรรค์ งามคักงามแน่ งามคักงามแน่ สิแม่นงามน้อดอกบัวสวรรค์ หรือดอกกระเจียว เอิ้นสองอย่างเนาะ งามงามงาม